ถ้าพูดกันตรงๆสำหรับการตัดสินใจเลือกตั้งของพี่น้องภาคใต้ในครั้งนี้ดิฉันคิดว่าพื้นที่ที่ตัดสินใจง่ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยคือพื้นที่หาดใหญ่ที่เพิ่งผ่านช่วงวิกฤตน้ำท่วมที่เกิดความเสียหายทั่วเมืองเกิดความเสียหายมากที่สุดในรอบหลายสิบปี วันนี้เรายังมีพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะเราเองลงไปทำงานในพื้นที่เราได้ยินเสียงสะท้อนอยู่ตลอดเวลาแต่เราเป็นฝ่ายค้านณปัจจุบันนี้เราทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการส่งเสียงแทนพี่น้องประชาชนเพราะเราเชื่อว่าเสียงของเรามันดังกว่าพี่น้องประชาชนล่าสุดคุณธนาธรก็ขอให้รัฐบาลรักษาการเร่งรัดย้ำนะคะว่าช่วยเร่งรัดการเยียวยาให้พี่น้องประชาชนคุณนึกภาพคนที่บ้านพังหมดเลยบ้านที่หลังคาไม่มีบ้านที่ไม่มีฝาผนังบ้านที่พังหมดเลยอ่ะ เขารอคอยการช่วยเหลือและการเยียวยาบางทีทางเลือกเดียวของเขาคือรอคอยเงินเยียวยาจากรัฐบาลแต่ นายกรัฐมนตรีรักษาการกลับบอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของนักการเมืองและอย่ามาดิสเครดิตทางการเมืองดิฉันคิดว่าวันนี้คุณอนุทินจะหาเครดิตทางการเมืองจากพื้นที่ไหนก็ได้ค่ะแต่จะหาในพื้นที่หาดใหญ่ดิฉันคิดว่าพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องดิสเครดิตคุณอนุทินเลยเพราะตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์น้ำท่วมจนถึงวันนี้คุณอนุทินไม่มีเครดิตอะไรเลยสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีเครดิตอะไรเลยในฐานะนายกรัฐมนตรีในการจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่ตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันนี้วันนี้หากคุณจะกล่าวว่าคุณกลัวกฎหมายในการเยียวยาดิฉันถามกลับไปว่าวันที่สถานการณ์น้ำท่วมพีคที่สุด มันประเมินได้ว่ามันจะเสียหายประมาณเท่าไหร่และการเยียวยาจะต้องเร่งรัดให้เร็วที่สุดทำไมไม่จัดการให้เสร็จตั้งแต่วันนั้นตั้งวงเงินอนุมัติตั้งแต่วันนั้นวันนี้จะได้ไม่ต้องมาพูดแบบนี้และต่อให้คุณกลัวกฎหมายมากแค่ไหนนะคะมันมีช่องทางที่ทำได้ค่ะยื่นให้กกต.ตีความว่าสามารถที่จะทำการเยียวยาพี่น้องประชาชนในช่วงรักษาการได้ไหมซึ่งดิฉันเชื่อว่ากกต.จะอนุมัติเรื่องนี้เร็วอยู่แล้วและในฐานะคนที่ทำงานการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชนและอยากได้เสียงจากประชาชนพวกเราพรรคประชาชนไม่มีใครคัดค้านคุณเลยค่ะถ้าคุณจะอนุมัติการเยียวยาให้เร็วที่สุดในขณะนี้เราไม่เอาเรื่องนี้มาตีกินทางการเมืองแน่นอนเพราะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันมากกว่าแต่พอสถานการณ์แบบนี้เราทวงถามแทนพี่น้องประชาชนเราขอให้คุณเร่งรัดการเยียวยาให้มันเร็วขึ้นทำไมมันจะทำไม่ได้ดิฉันไม่เชื่อว่าทำไม่ได้มีกรณีเทียบเคียงในการเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งพื้นที่ชายแดนนะคะวันนี้รัฐบาลอนุมัติงบประมาณในการเยียวยาพี่น้องประชาชนแล้วโดยรายละเอียดโฆษกรัฐบาลบอกว่าได้ยื่นให้กกต.ตีความว่าสามารถทำได้หรือไม่ซึ่งสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะว่ารัฐบาลสามารถที่จะเยียวยาพี่น้องประชาชนได้ดังนั้นดิฉันคิดว่านี่ไม่ใช่ข้ออ้างค่ะเพราะมันมีกรณีที่รัฐบาลสามารถทำได้ดิฉันอยากจะให้ใช้บรรทัดฐานเดียวกันในการเยียวยาพี่น้องประชาชนแล้วอย่าบอกว่า การทวงถามเงินเยียวยาไม่ว่ากรณีไหนไม่ใช่หน้าที่ของนักการเมืองนะคะ ไม่อย่างนั้นจะอาสามาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนกันทำไม ถ้าเรื่องแค่นี้คุณเป็นปากเป็นเสียงให้พี่น้องประชาชนไม่ได้ ดิฉันอยากจะ เรียนแบบนี้จริงๆว่าจริงๆแล้วพื้นที่หาดใหญ่วันนี้ถ้าพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจดิฉันว่าไม่ต้องรอใบปลิวอาจจะไม่ต้องรอให้ใครเข้าไปแจกใบปลิวหรือว่าอาจจะไม่ต้องรอเจอผู้สมัครเลยด้วยซ้ำท่านตัดสินใจได้เลยจากการ บริหารงานของรัฐบาลที่ผ่านมาท่านตัดสินใจได้เลยว่าท่านจะฝากความหวังฝากชีวิตกับรัฐบาลแบบไหนนะคะที่พูดวันนี้แม้จะเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนแต่ไม่ได้ต้องการที่จะตีกินทางการเมืองใดๆเลยเพียงแต่ภาพสะท้อนที่มันชัดเจนที่สุดที่จะทำให้พี่น้องประชาชนหาดใหญ่ตัดสินใจได้ดิฉันคิดว่ามันมีและชัดมากๆค่ะ